ที่ Shopee นะครับแบบนี้ใครที่ยังไม่เคยสมัครเนี่ยก็มาที่ชั้นนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงมาให้เจอคำว่าโปรแกรม Affiliate ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เข้าไปสมัครกรอกรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเราเข้ามาหน้า Shopee Affiliate เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็พิมพ์นะครับชื่อสินค้าของเราแล้วเราก็หาสินค้าของเรา หลังจากนั้นเราก็กดแชร์เพื่อสร้างรายได้นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วเราก็กดคัดลอกลิงก์ด้านล่าง ตรงนี้ปุ๊บหลังจากนั้นกลับมาที่วิวของเรา แล้วเราก็บอกว่าพิกัดฟิล์มกันเผือกแล้วก็แปะลิงก์แบบนี้ครับ เราไปที่ ลาซาด้า ต่อครับ ลาซาด้า เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะ แต่ว่า ลาซาด้า เนี่ยแนะนำว่าให้มาหาสินค้าในหน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักสำหรับคุณเนี่ย แล้วก็เลือกสินค้านะครับ นี่แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดแชร์ครับ กดแชร์สินค้า กดคัดลอกลิงก์ ลาซาด้า เนี่ยเราต้องเอาลิงก์ไปแปลงก่อนนะ ไปที่บัญชีนะครับ Laz Affiliate ตรงนี้เนี่ย ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็เข้ามาสมัครตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับผม แต่นี้ผมสมัครเรียบร้อยละ พอคัดลอกลิงก์มาแล้วเนี่ย Product Link Detect นะครับ ก็เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยแชร์ไปได้เลยนะครับทำเหมือน Shopee เลย แล้วกดแชร์ครับ แล้วก็กดสร้างลิงก์นะครับ กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ คัดลอกลิงก์สำเร็จ กลับไปที่ Reel ของเราเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆเลย เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สั่งซื้อตรงใต้คอมเมนต์นะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากตรงนี้แหละ เราต้อง call to action ด้วย บอกลูกค้าด้วยนะครับ สั่งซื้อตรงไหน แล้วก็เอาลิงก์ affiliate ของเรามาติดนะครับ